จนกระทั่งถึงวันที่สาม ในกลางดึกของคืนหนึ่ง พญานาคเดินทางมาเคารพชีเปลือยในอาสมตามปกติ เมื่อได้โอกาสชีเปลือยจึงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงอันจริงจังว่า
นี่ก็วันที่3แล้วนะท่าน ทำไมท่านยังไม่ยอมบอกเราอีก
ก็กระผมกลัว กลัวว่าท่านจะเผลอไปบอกใครเข้า
ท่านไม่ต้องห่วงหรอก เราไม่มีวันบอกใครแน่ๆ โปรดบอกเรามาเถิด
ปัณฑรกนาคราชมองหน้ากระทำพิยาชีเปลือยอยู่ครู่หนึ่ง ลังเลอยู่นาน แล้วพูดขึ้นว่า
ถ้าเช่นนั้นท่านสัญญากับข้านะ ว่าจะไม่บอกใคร
เมื่อชีเปลือยรับปากอย่างจริงจัง พญานาคจึงเผยความลับอันสำคัญนี้ว่า
ท่านขอรับ เวลาที่กระผมรู้ว่าจะถูกครุฑจับ เราจะกลืนก้อนหินขนาดใหญ่เข้าไป ทำให้ตัวหนัก แล้วนอนนิ่งอยู่บนพื้นใต้ท้องน้ำ จากนั้นเมื่อครุฑมาถึง เราก็จะยื่นหน้าออก แยกเขี้ยวขู่ รอให้ครุฑมาจับ พวกครุฑที่ไม่รู้กลวิธีนี้ ก็มักจะจับที่ศีรษะของพวกกระผม พอครุฑพยายามจะฉุดร่างอันหนักอึ้งของพวกเราขึ้นไป น้ำก็จะเริ่มท่วมตัวพวกครุฑ จนในที่สุดพวกมันก็จะต้องตายอยู่ในน้ำนั้นเอง ครุฑมากมายต้องตายเพราะด้วยกลวิธีนี้ขอรับ